สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ชอบเสียง เสียงแจ้งเตือนเลย คนมันแบบ นานมากๆแล้วอะ ใช่ เฮ้ยมีคนดูด้วยเหรอเนี่ยเวลานี้อะ ทำไมคนมี สามตัว สองตัว ตาตาดำมากเลยอะ เสื้อเทอะ เราคนล่ะครับ รูเมอร์ตัวแม่ในคุกปะ <laughs> หยุด นี่คือการปล้น ส่งตังมา <laughs> ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว คิดถึงน้องมินเวอร์คิดถึงเหมือนกัน จับมือเต้นทวินเทลไปกี่ครั้ง แปดล้านครั้งเลย ดีครับพี่ จนจับข้อหาอะไร <laughs> ขโมยข้อหาขโมยหัวใจ แต่ว่าเห็นคนทวิตว่า <laughs> โดนจับข้อหาขโมยลูก หนูขโมยลูกใครมา ชอบสาวซ้อไหม ชอบดีไหม เพิ่งขับรถถึงชุมพรเลย อ๋อ ทำอะไรชุมพร น่ารักมากจริงๆเอาไปซ้อมเต้นได้เลย ขโมยอาหารแมวให้โทโร่ <laughs> โอ๊ย เขินตัวบิด เขินอะไรไม่เขินครับ นี่ นี่ ผมเท่ขนาดนี้เอาอะไรมาเขินเอ่ย ชอบคนเล่นกีตาร์ไหม ชอบ ชอบคนเล่นกีตาร์ นี่ทุกคน หนูมีเสื้อตัวเดียวกับพี่เอิญเลยนะ <laughs> ตัวนี้ แบบบังเอิญมาก นิสัยไม่ดีอ่ะ ขโมยแพมเพิร์ส อะไรอ่ะ ขโมยแพมเพิร์สอะไร ไม่ โตแล้วขโมยแพมเพิร์สอะไร เสื้อคู่ อันนี้ถือว่าคู่ปะ ดีครับอ้วง โอ้ยคิดถึงอ่ะ ดีครับอ้วงทำไมอยู่ อยากฟังเพลงอะไรไหมทุกคน ได้ยินเพลงไหม คือไม่รู้จะมาคุยอะไรดีเลยอะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำ <laughs> ว่างมาก วันนี้ตื่นเช้ามาก ถือว่าเช้าปะวะ ก็เช้าอยู่ จบข้อหาขโมยได้บ้าง ไอ้บ้า ไม่ใช่ ไปแล้วคิดถึงครับ บ๊ายบาย คิดถึงเหมือนกัน กำลังกลับบ้าน ไปไหนมา บ่ายสองนะเช้า ไม่ใช่ ตื่นเช้า ตื่นประมาณ จำไม่ได้ เช้าอ่ะ สิบโมงถือว่าเช้าปะ เช้า ตื่นตั้ง เก้า เก้าโมงสิบโมงแน่ เก่งไหม ช่างพูดกันสิจ๊ะ สู้สู้ ตื่นเมื่อกี้เท่ากับเช้า ไม่ใช่ ตื่นนานแล้ว <laughs> ตื่นนานแล้วนะ หาอะไรกินช่วยคิดหน่อยเหรอ กินอะไรดีนะ ได้ยินไหมทุกคนเพลงดังไปไหมหรือว่าเบาไป ฉันจะ เอาทวินเทลไปเต้นได้เลยถ่ายให้ดูด้วยนะ โทโรโทโรอยู่เปล่า อยู่ แต่ว่านอนอยู่ยังไม่ตื่นเลยโทโรนอนนานมากเลยทุกคน นอนอยู่ตรงนี้ข้างๆตรงนี้ เครียดกับทีสิทธ์เลย สู้ๆอย่าเครียดมาก มันจะผ่านไป นี่ตื่นแล้วเล่นของเล่น เป็นตัวฉันที่พยายามทำตัวให้รู้ แค่ เต้นแล้วแท็กไปได้ไหมได้เลยเต้นแล้วแท็กมา เข้าไปจะพยายามเข้าไปดูแบบ ให้ได้ ให้ได้แบบอยู่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าคนเล่นเยอะมากดีใจมากเย้สามพันคลิปแล้ว รักอ่ะ เก่งมาก ชอบเธอคนไหน ไม่บอกความลับ เลิกงอนไหมในบอกชอบมา เอาไปไหนแล้วอ่ะ ไม่งอนหรอกทรงเนี้ย ถ้าเปิดหน้าต่าง สว่างมากเลย ปิดไฟ รีวิวเสื้อลูเมอร์ ดีมาก รีวิวยังไงดี คือรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อผ้าที่แบบใส่สบายอะทุกคน แล้วก็แบบ ดีไซน์มันสามารถแบบใส่ออกไปข้างนอกได้แบบไม่ต้องอายคนไง น่ารัก ใส่สบาย ชอบชอบ ปิดดีกว่า มีสีอะไรบ้าง เขาบอกยังว่ามีสีอะไรบ้าง ไม่ spoil ไม่ spoil <laughs> แต่ว่าสีแบบ ใส่ได้เลยอะทุกวันอะราคาจับต้องได้ไหมไม่รู้เลยอะ ต้องมีให้ของเอลเมั้ง <laughs> น่ารักไหม อุ้ย ไมโทโร่ จริง มาเจอผู้คนไหมโทโร่ อยากออกกล้องหรือเปล่าวันนี้ ถ้าเจอหน้า Hey what's up Hey what's up เพลงดีค่ะฮิฮิ วันนี้กินโยเกิร์ตแล้วหรือยังยังเลย ว่าจะกินตอนเย็น คิดอยู่ว่ากินอะไรดี กินรสอะไรดีทุกคนวันนี้ช่วยคิดหน่อย อยากเจอโทโร่งับ ได้ดิแป๊บนึงนะ อยากเจอเด็กดื้อ ใครเด็กดื้อครับ ไม่มีนะครับตรงนี้ นี่ยังไม่เห็นหรอ ดึกดึกอ่ะดึกดึก ใช่ ถ้าอดงับ ถ้าโอ๊ต ได้เลย จ้างน้องมินได้ ถูก จ้างได้ จ้างหนูไหม หนูกินทุกวันเลยนะ หนูกินทุกวันเลยจริงๆนะ ถึงจะไม่ได้ถ่ายลงสตอรี่แต่ว่าก็กินนะ วันละแก้วสองแก้วอะไรเงี้ย <laughs> หนูอุดหนุนจริงๆนะ ปีโป้เหรอ ปีโป้เหรอ นึกก่อน โดนจับข้อหา ขโมยลูก อีกแป๊บก็น่าจะไปแล้วนะทุกคนมาแป๊บเดียว ทำไมมองไม่เห็นเลยอะทำไมอะ สายตาสั้นเหรอหรือว่าอะไร หรือต้องใส่แว่น เฮ้ยทุกคนหนูมองไม่เห็น คือเห็นแต่ว่ามันแบบเบลออะ สีมงคล สีมงคลเหรอ ไม่เห็นจริงๆอะ ใส่แว่นไม่ไม่ได้ใส่แว่นนานมาก ยังลบไหมดูก่อน ลงนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวมา แว่นเบลอมาก ไม่ได้ใส่นานจริงทุกคน เบอร์ว่ารักแทบ ทำตาหยีน่ารักมองไม่เห็นน่ะ เออรู้สึกว่าน่าจะสายตาเพิ่ม เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นเลย ติ่ม ใส่แว่นแล้วติ่มอ่ะทุกคนอะไรเลยมาก ใส่แว่นแล้วติ่มมากเลยอะทุกคนโอ้ยยังไงโฮโล มาเร็วมาออกกล้อง เอ้ยอะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ย นี่โฮโลมา อะไรลูก <laughs> ติ่มอ่ะ <laughs> เอาคัน โอ้ยบังโอ้ยอย่าเหยียบนะเว้ย นอนเฮ้ยเอ้ย โดนแล้ว เงี้ สวัสดีค่ะทุกคน คนใหม่ที่เข้ามา ทุกคนติ่มปะแต่ว่าตอนนี้เห็นชัดมาก <laughs> ตอนนี้เห็นชัดมากเลยแต่ว่าติ่มไหมถามแค่นี้ <laughs> เหมือนอาราเล่ไหมอ่ะโอ้ยโฮโล ขอวางโทรศัพท์หน่อย ไม่มีที่วางโทรศัพท์ อืม เฮ้ยทำดีๆนะเว้ยมันตก ถังแก๊สทับ ใส่แว่นหน่อยไว้ รอดูคลิป Twintail ไม่ได้บัตรไม่เป็นไรแค่ ได้ใจน้ำมินก็พอ คือได้ใจทุกคน ใครเล่น Twintail คือได้ใจหมดทุกคนเอาไปเลยอะ เอาไปเลยเฮ้ยอะไรอะทุกคน มาแล้วมองกล้องหน่อยเร็ว อ่ะ เพราะว่าวันนี้ก็แค่พรุ่งนี้ของวัน แคสเกมไหมเหรอ ต้องเล่นเกมอะไรอ่ะ เล่นเกมอะไรอ่ะ เล่นเกมไม่เป็นอ่ะทุกคน จกฟุงโทโร่นี่ โอ้ยเลียเลียโอ้ยไม่ชอบ เวลามันเลียขนมันไม่ชอบให้จับ โอ้ยอ่ะ อ่ะ นี่จะกัดแล้วจะกัด <laughs> น่ากลัวมาก โอ้ยโอ้ย อ้วนมาก โอ้ยเธอรบกวนอ่ะ <laughs> กลับไปตัวเล็กตัวน้อย ไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นอึ่งอ้วนมาก เฮ้ย ไปแล้ว ไม่ใช่ รู้หลบหน่อยได้ไหม ขอวางกล้องหน่อยได้ไหม อย่าทำตกนะ โทโรกัด ไม่เอา คือไม่มีที่วางกล้องอ่ะทุกคน ทำไมดี เอ เอยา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  อะไรอ่ะ ทำอะไร โฮโล โอ๊ย ขอวางกล้องหน่อยได้ไหม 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 ไม่แกล้งแหละ ทำไมดี โอ๊ย <laughs> หน้าเหมือนกันมาก พี่บอกว่าหนูหน้าเหมือนโทโร่มาก โอ้ย ไม่มีที่วางกล้อง อย่างนี้ได้ไหม เอ้ยยังไม่ได้ ได้อยู่ ตัวใหญ่กว่าน้องมีนแล้วไหม ใช่ อืม กี่โลแล้ว ไม่รู้เลยอ่ะ อุ้มไหวไหม อุ้มไหว <laughs> ตอนนี้ไม่ให้อุ้ม จะกัดอย่างเดียวเลยไอ้อ้วน ยังไงจะมีคำแค่ที่ดี ใครสูงกว่ากัน โอ้ยอยากเจอเพียวๆมากเลย ยังไม่เคยเจอเพียวๆตัวจริงเลยอ่ะ เอ้ย ใช่เพียวๆอ่ะ ใช่ ยังไม่ได้เจอเลยทุกคนบอกพี่เอิญว่าอยากเจอเพียวๆมาก อยากเจอเพียวๆ อยากเจอทุกตัวเลย มันอยากเล่นตัวจริงอ่ะ สายตาสั้นเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่ล่าสุดน่าจะ ร้อยเจ็ดห้าหรอ อยากเจอโมเน่ด้วยไหม อยากเจอโมเน่ด้วย คิดถึงโมเน่จัง แล้วออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ คิดเองเออเอง เนรมิตเอง มันจะมีคำคืนที่ดี just you and me อยากเจอแต่เพียวๆ อยากเจอ อยากเจอเจ้าของเพียวๆ ขนร่วงเยอะมากเลยโฮโล มีคนโทรรู้ อ้อยเอามา ดูสิคนเยอะมาก เคยเจอทาก้าไหมฮุหนูเคยเจอทาก้านี่ตอนนั้นว่าเคยเจอแบบเมื่อนานมาแล้วตอนแบบ คนเยอะมาก ตอนแบบเข้าวงแรกๆเลยอะ ได้เจอทาก้าด้วยทุกคน อยากเจออีก อยากเจอทาก้าอีก มาปั้น คิดเองเออ เด็กข้างรัก ไม่ได้ข้างรัก มั่ว จะหลับอีกแล้วเพิ่งตื่นเอง ก่อน คันจมูก คนเยอะมาก เพิ่งถึงบ้าน ไปไหนมา เพิ่งตื่นมาดูไลฟ์ ตื่นเหรอตื่นสี่โมงเนี่ยนะ เปิดคาเฟ่แมว เออน่าเนาะทุกคนเปิดคาเฟ่แมว อันนี้ใส่เหมือนคนเลี้ยงไม่จริงไม่จริงไม่จริงโทโรดื้อมากดื้อกว่าหนูเยอะเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟินไหม ไม่ฟินไม่ฟินไม่ชอบไม่ชอบ โทโรไม่ชอบให้หวีขนทุกคน มันจะกัดตลอดเลย โทโร อ๋อ นิสัยไม่ดี อ่ะอ่ะ โทโรกัดโทโรกัดพี่ทำไมครับ ประชุมก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูย้อนนะได้เลย ไม่ได้ดื้อสักหน่อย นี่ <laughs> นี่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  กัดฉันใช่ไหมไอ้อ้วนนี่นี่นี่ โอ๊ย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  โอ้ยโฮโลกาดไม่จะตั้งกล้อง โอ้ย ทุกคนอยากเห็นตอนนี้ แล้วมันกัดหนูไม่หยุดเลยดูสิหนูจะตั้งกล้องก็ตั้งไม่ได้เนี่ย งอนแล้ว ไม่คุยด้วยแล้ว เล่นคนเดียวไปเลยวันเนี้ย งอน งอนจริงนะเนี่ย แมวที่เลี้ยงแล้วจะไม่พาไปเดินเล่นอยากพาโทรไปเดินไม่ไม่พา พูดเล่นไม่พาไปเดินเล่นหรอก นอนไปเลยทั้งวันอะ ขยับโทรศัพท์ ขอโทษค่ะ มันไม่มีที่วางอ่ะ โทษสังคมอันนี้ได้ยินไหม แย่อะเสียงมันอยู่ในโอ่ง ตลกอะ ได้ยินยัง เฮ้ มองอะไร การรอคอย ทุกคนสักครึ่ง แล้ว อืม What's happened โอ้ยอากาศ โทโร่ไม่ไหวแล้วนะทุกคนหนูอาจจะต้องไปละ เพราะว่าไม่ไหวกับโทโร่จริงๆ บ๊ายบายมันขัดขวางการไลฟ์ขัดขังขัด ขัด ขัดขวางการไลฟ์ของหนู บาย เจอกันนะ บายบาย โพโล จำไว้